แกว่งเลยเนี่ยดึงเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันจะเสียไหมเก็บขาได้ เก็บสายได้ครับ นี่คือ charger จาก UGREEN รุ่นใหม่ครับ มาพร้อมกัน 1 2 3 พอร์ตเลย และ charger น่ารักน่ารักแบบนี้ครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ 30 วัตต์เลย และมีหน้าจอเล็กๆนะครับที่จะเป็นยิ้มตลอดเวลาด้วย หรือใครสายใช้งานจริงจังนะครับ ก็ 100 วัตต์ไปเลยครับ 4 พอร์ต GaN charger ครับ ตัวนี้ชาร์จ MacBook ได้ชาร์จคอมพิวเตอร์ได้ครับ จะชาร์จเร็วหรือเปล่าร้อนไหมนะฮะและสายแบบนี้เนี่ยมันทนทานหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ไปลองให้ดูกันครับกับ UGREEN ทั้งหมดนี้ ผู้สนใจคุณสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าฝั่งซ้ายมือนะครับหรือเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้เลย 11.11 นี้ลุ้นรางวัลพิเศษ iPhone 17 ยิ่งช็อปยิ่งได้ และรางวัลอื่นอีกกว่า100รางวัล รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยกับ UGREEN สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review นะ UGREEN เนี่ยเรารู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับเขาทำอุปกรณ์เรื่องของ charger และสายเคเบิลต่างๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมใช้เขามาหลายปีแล้วเนี่ย UGREEN เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับชาร์จเร็วไม่ร้อนหนึ่งตัวที่ผมชอบมากและซื้อมาเองนะครับคือตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยจะมีกำลังไฟที่ 65 วัตต์นะครับและมีรุ่น 45 วัตต์ให้เลือกด้วย โดยพอร์ตด้านหน้าจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับคือเป็นแบบ Type C 1 อันนะครับ Type A 1 อัน หรือจะเป็น Type C ทั้งคู่เลยก็มีให้ใช้งานนะครับความโดดเด่นก็คือตัวสายนะครับที่สามารถดึงออกมาได้แบบนี้นะครับเป็นแบบ USB-C interface นะครับดังนั้นเนี่ยในสายท่องเที่ยวต่างๆนะครับเวลาที่เรารีบๆเนาะไปต่างประเทศนะครับก็ไม่ต้องกังวลครับว่าหยิบ charger ไปลืมสายเคเบิลหยิบเคเบิลไปลืมตัวชาร์จ ตัวเดียวจบนะครับและสายเนี่ยก็มีความยาว เพียงพอต่อการใช้งานนะครับและเมื่อเราใช้เสร็จนะครับก็สามารถดึงนิดนึงนะให้เขาหดกลับนะครับเก็บไปได้แบบนี้เลยนะครับซึ่งการดึงใช้งานเนี่ยเราจะดึงเท่าไหร่ก็ได้นะจะมีล็อกอยู่นะครับประมาณแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยแบบนี้นะครับโดยผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าผมลองดึงแรงๆเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะว่ายังใช้ได้อยู่ไหมครับเนี่ยความทนทานนะครับอยากรู้เหมือนกันหรือแบบลองแกว่งดูเนี่ย คือแกว่งเลยอยากรู้ว่าชาร์จได้ไหม เนี่ยดึงเล่นนะครับเป็นลูกข่างเลย นะถ้าผมลองชาร์จนะครับเนี่ยดึงเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันจะเสียไหม เงินผมเองด้วย นะฮะอ่ะยังเก็บได้อยู่นะครับอ่ะลองชาร์จนะครับผมไม่ตัดเลยนะนี่ครับ ชึบ ยังเข้าอยู่นะฮะยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ขึ้นมานะครับเห็นไหม ขึ้นมาว่าชาร์จอยู่นะครับตอนนี้แบบนี้นี่เองดังนั้นเนี่ยความแข็งแรงคงทนนะครับกับตัวของที่เป็นเหมือนตลับแบบนี้ในการเก็บสายในตัวแบบนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้อยู่ครับ UGREEN GaN 65 วัตต์ Fast Charger ตัวนี้ครับสายดึงกลับอัตโนมัติหมดปัญหาสายพันกันในกระเป๋าหาสายไม่เจอ Output Max ที่ 65 วัตต์ กด pause ดูสเปคได้ตรงนี้เลยครับ ในช่วงทดสอบการชาร์จเราทดสอบกับ iPhone 15 Pro Max ครับแบตเตอรี่เหลือ 1% เท่านั้นนะตอนนี้ battery health อยู่ที่ประมาณสัก 89% ครับลองวัด output การจ่ายไฟนะครับได้ประมาณสัก 23-25 วัตต์ครับและครึ่งชั่วโมงผ่านไปได้แบตเตอรี่มาถึง 57% เรียกว่าชาร์จได้รวดเร็วตามมาตรฐานที่ควรจะเป็น เมื่อชาร์จเสร็จก็สามารถเก็บสาย เก็บขาได้แบบนี้ สายไม่รกไม่พันกันในกระเป๋า หมดปัญหาเรื่องลืมสายหรือว่าสายหายครับ ส่วนใครที่ใช้กับฝั่ง Android นะครับก็สามารถชาร์จได้เหมือนกันนะครับ ทดสอบกับตัวของ Samsung Galaxy Z Fold 7 นะครับ ผมจะได้ประมาณ 20 วัตต์เหมือนกัน ยังไม่ขึ้น 45 วัตต์นะ กับสายที่ทดลองหลาย ๆ เส้นตรงนี้ครับ จะเป็นสายที่ม้วนเก็บได้ในตัว หรือว่าสายภายนอกเองก็ตามนะครับ แต่ยังขึ้นเป็น Super Fast Charge หรือว่าชาร์จด่วนพิเศษนี่ครับ output ที่ได้จะขึ้นมาประมาณนี้ ในกลุ่มของ Xiaomi ถ้าอยากได้เป็น Mi Turbo Charge จะต้องชาร์จผ่านสาย USB-A ครับ โดยส่วนตัวนะ 45 วัตต์ถึง 65 วัตต์ผมโอเคแล้วกับรูปร่างหน้าตาและฟีเจอร์แบบนี้ เน้นสายไม่รกไม่ลืมสายตอนไปท่องเที่ยวต่างๆ สามารถใช้งานได้สะดวก เจ้าตัวจิ๋วเนี่ยตามตรงแล้วผมเฉยๆนะครับแต่สาวๆเขาบอกน่ารักมาก แต่ใช้ไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักเลยเนาะเวลาทำงานอยู่ชาร์จอยู่นะครับเหลือบไปเห็นเนี่ยมันก็แบบเหมือนมีคนยิ้มให้เราตลอดเวลาทำให้รู้สึกว่าในแต่ละช่วงวันก็เพลิดเพลินดีนะครับและด้วยความที่เขาเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะเก็บพกพาไปใช้งานได้ทุกที่นะครับในรุ่นนี้นะครับจะเป็นขาตรงนะครับที่สามารถพับได้อู้แน่นเลยนะ เสียบกับกำแพงนี่คือไม่หล่นอย่างแน่นอนนะครับ น้ำหนักตัวก็เบานะครับ ด้านบนจะเป็น USB-C Interface Charger ครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเขียนว่า 30 วัตต์นะครับ และด้านหน้าก็แน่นอนว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ และคำว่าโลโก้ UGREEN นั่นเองครับ ซึ่งผมว่าความกระทัดรัดแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้งานใส่กระเป๋าเนาะ เช่นอาจจะเป็นกระเป๋าสะพายอกนะครับ กระเป๋าคุณผู้หญิงนะครับ หรือแม้แต่ใส่กางเกงก็ตาม นะฮะ กล้องถึงไหมเอ่ย นี่ เห็นไหม มันก็เรียกว่าขนาดเนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ สามารถพกพาได้ ไปใกล้ๆ แต่ว่ากลัวว่าแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนเราจะหมดเนี่ยก็พกแบบนี้ไปนะครับกับสายบางๆ เล็กๆ สักเส้นหนึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ชื่อเต็มๆของรุ่นนี้คือ UGREEN Juno RG USB Robot GaN Fast Charger ครับ น่ารักเนอะ30 วัตต์ครับ ตัวนี้ชิป GaN มาให้นะครับ ไม่ร้อน และด้วย 30 วัตต์เนี่ยยังไงก็ไม่ร้อนอย่างแน่นอน รองรับทั้งมาตรฐาน PD 3.0 และ Quick Charge 3.0 ครับ โดยตอนเสียบใช้งานก็ไม่กินพื้นที่สล็อตอื่นนะครับ เสียบปุ๊บก็จะขึ้นหน้าตาขีดๆแบบนี้ ตาขีดนะครับแปลว่า standby อยู่ ส่วนถ้าเป็นตายิ้มสลับกับขีดเนี่ยคือเขากำลังชาร์จอยู่ เป็นการชาร์จด่วนชาร์จเร็วนั่นเอง และถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ fully 100%เนี่ย ตัวดวงตาหุ่นยนต์ก็จะยิ้มค้างไว้แบบนี้ครับ ดูน่ารักไปอีกรูปแบบหนึ่ง ทดสอบให้ดูตอนที่อยู่บนโต๊ะทำงานครับ น่ารักเนาะ11 11 นี้ใครจะซื้อของขวัญให้แฟนนะครับ เหมาะเลยราคาย่อมเยาด้วย ถามว่าชาร์จ MacBook ได้ไหม ถ้า MacBook Pro 14 นิ้วอาจจะพอแค่จ่ายไฟเลี้ยงครับ แต่ถ้า MacBook Air เนี่ยก็ได้อยู่นะ แต่ไฟอาจจะไม่ได้เข้าได้รวดเร็วมากนัก เน้นชาร์จมือถือ เน้นชาร์จแท็บเล็ตเสียมากกว่าครับ PD 3.0 นะครับ iPhone ได้ Quick Charge 3.0 Android ได้เลย และพี่ใหญ่ของเราวันนี้นะครับเป็น 4 พอร์ต GaN Charger นะครับให้ output สูงสุดถึง 100 วัตต์เลยนะครับซึ่งแม้จะบอกว่าเป็นพี่ใหญ่นะครับแต่ขนาดจริงๆก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเนี่ยเทียบกับน้องเล็กดูเห็นป่ะขนาดต่างกันไม่เยอะเลยนะครับแต่ให้ความแรงนะครับ output max สูงสุดที่ 100 วัตต์เลยนะครับมาพร้อมกันทั้งหมด 4 พอร์ตนะครับเป็น USB-C นะครับ2พอร์ตด้านบนนะครับสำหรับเน้นเรื่องของการชาร์จอุปกรณ์ขนาดใหญ่นะครับเช่นตัวของ MacBook หรือว่าแล็ปท็อปนะครับแท็บเล็ตขนาดใหญ่นะครับและ USB-C 3 ด้านล่างนะครับรวมถึง USB-A ด้านล่างที่เป็นพอร์ตสีม่วงแบบนี้นะครับและตัวขานะครับที่สามารถที่จะ พับเก็บได้เหมือนกันแล้ว อันนี้แน่นสุดเลยแน่นมากนะครับข้อดีของขาแน่นๆแบบนี้เนี่ยคือเวลาที่เราเสียบกำแพงเนาะก็จะทำให้สามารถเสียบได้แน่นนะครับโดยที่มันไม่หล่นง่ายถ้าเกิดว่าขามันไม่แน่นพอที่ผมเคยเจอในอดีตบางรุ่นบางยี่ห้อเสียบปุ๊บเนี่ย มันอาจจะโยล้มก็ได้นะครับเนี่ยเสียบไม่แน่นเนี่ยโยกคอไปคอมาอะไรแบบนี้แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยเสียบปุ๊บคือแน่นเลยครับเนี่ย แน่นเลยไม่เป็นไรเลยนะครับและข้อสำคัญจริงๆเนี่ยคือการเสียบกับกำแพงนะครับผมจะขออนุญาตคลิปนี้จะขอเรียวหน่อยนะฮะไม่ตัดนะฮะคลิปนี้ นี่ครับดูนะ ผมต้องการที่จะเสียบกำแพงนะครับตรงนี้ นี่ถ้าขามันไม่แน่นเนี่ย กำปลั๊กไฟอ่ะเวลาเสียบอ่ะอาจจะต้องตะแคงลงใช่ปะ คุณเห็นปะ อยู่เลยเห็นไหม เนี่ยอยู่เลย ขยับนิดเดียวแทบจะไม่ขยับเลยเอามือกดแบบนี้คืออยู่สบายๆเลยนะครับ เนี่ยถอดได้เสียบได้นะครับขอลองชาร์จอีกทีหนึ่งนะ นี่ ชาร์จเข้า เห็นไหมชาร์จเข้าตามปกตินะครับ
อีกหนึ่งคุณภาพที่ผมตบมือให้UGREEN มาตลอดครับคือการทำขาตรงที่พับได้แต่ว่าเสียบแล้วแน่นมากแม้เต้ารับคุณจะอาจจะแปลกประหลาดนะครับหรือว่าหนักๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถเสียบและยกลอยขึ้นมาได้แบบนี้ครับโอ้โหอันนี้ดีมากอะทำให้ตอนเสียบชาร์จมันไม่หลวมแล้วเราไม่ต้องกลัวแบบมันจะ arc แบบมีประกายไฟออกแอคอะไรอะไม่เลยนะเนี่ยแน่นๆแบบนี้เลยครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ Output Max สูงสุดที่ 100 วัตต์ก็มีสเปคตามนี้เลย เน้นชาร์จ MacBook ได้ แล็ปท็อปได้ โดยที่ Output เนี่ยจะเน้นเรื่องของ USB C1 และ C2 เป็นหลักครับที่สูงสุด 100 วัตต์ ผมทดสอบชาร์จเป็น MacBook Pro 14 นิ้ว M1 Pro นะครับ ก็สามารถชาร์จเข้าได้ปกติเลย รุ่นนี้เคลมว่าชาร์จ MacBook Air 13 นิ้ว 60 นาที ได้แบตเตอรี่ไปที่ 70% เลยครับ อ่ะ มาทดสอบชาร์จกัน กับ Output USB C1 นะครับ ดูว่าจะได้กำลังไฟมาที่ประมาณเท่าไหร่ แบตเตอรี่ MacBook Pro M1 Pro 14 นิ้วผมเนี่ย ตอนนี้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะ 50% นะครับ ผมจะได้ output มาที่ประมาณสัก 70 กว่าวัตต์ถึง 80 วัตต์ครับ แล้วทดสอบชาร์จอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ ที่พอร์ต USB C2 นะครับ Galaxy C4 ที่ USB C3 นะครับ และ Xiaomi 14 Pro ที่พอร์ต USB A ตอนนี้กำลังไฟที่กินโดยรวมจาก power consumption จะได้ประมาณสัก 80 กว่าวัตต์ครับ อันนี้คิดจากมิเตอร์ต้นทางเลยนะครับ อาจจะมีค่า loss หรือค่าความร้อนสะสมปะปนอยู่ด้วย และแบ่งให้ MacBook ที่ประมาณ 40 วัตต์ครับ โดยการเสียบชาร์จพร้อมกันทั้ง 4 อุปกรณ์มักจะมีความร้อนสะสมอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมี thermoguard ด้วย ป้องกันความร้อนสะสมที่มากเกินไปครับ ตอนที่เริ่มต้นการชาร์จเนี่ย ผมจะวัดจากกล้อง thermo ได้ที่ประมาณสัก 30 กว่าเกือบ 40 องศาเซลเซียสครับ และเมื่อเวลาชาร์จทุกอุปกรณ์ผ่านไปที่ประมาณสัก 30 นาทีบวกๆนะครับ อุณหภูมิของตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสัก 50 องศาเซลเซียส และช่วงที่ร้อนที่สุดเนี่ยคือผ่านไปเกือบๆชั่วโมงนะครับ ในช่วงที่ไฟยัง peak 80 กว่าวัตต์ 90 กว่าวัตต์อยู่ เราจะได้ความร้อนที่ประมาณสัก 50 ต้นๆ หรือเต็มที่เนี่ยคือ 50 กลางๆ องศาเซลเซียสช่วงนี้นะครับ อันนี้วัดจากกล้อง thermal เลย ถ้าจับจากตัวของวัสดุจริงๆ ด้วยมือเราอะจะไม่รู้สึกว่าร้อนขนาดนั้น จะรู้สึกเป็นแค่อุ่นๆ เท่านั้น น้ำหนักตัวนี้คือ 150 กรัม และมีความบางเพียงแค่ 15 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ใครสายนั่งคาเฟ่นะครับ ต่อหลายอุปกรณ์นี่คือเหมาะเลย
ดังนั้นนะผมบอกได้เลยว่าในซีรีส์ที่ผมรีวิววันนี้เนี่ยทั้ง 3 ตัวนี้เลยนะครับผมว่าตัวของขาพับ ออกแบบมาได้ดีนะและแข็งแรงคงทนสามารถใช้งานได้จริงทั้ง 3 ตัวเลยครับและทั้งหมดนี้นะครับคือการรีวิว 3 พี่น้อง UGREEN ในวันนี้นะครับเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ 30 วัตต์ 65 วัตต์ และ 100 วัตต์ครับซึ่งจริงๆเนี่ยจะมีรุ่นที่เป็น 45 วัตต์ที่เก็บสายให้เลือกด้วยนะครับดูโปรโมชั่นราคาพิเศษได้ที่ตะกร้าฝั่งซ้ายมือหรือ description ใต้คลิปนี้เลยครับรับประกันศูนย์ไทยด้วยนะต้องบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยดีไซน์สวยงามนะครับใช้งานได้จริงแข็งแรงและพกพาไปได้มั่นใจชาร์จเร็วชาร์จไวไม่ร้อนอย่างแน่นอน UGREEN Charger ครับเจอคลิปหน้ากับผมพัฒน์ที่พัฒน์รีวิววันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
11.11 นี้ลุ้นรางวัลพิเศษ iPhone 17 ยิ่งช็อปยิ่งได้ และรางวัลอื่นอีกกว่า100รางวัล รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยกับ UGREEN